ไปครับคุณน้ำหนึ่งผมช่วยหา
หมูชื่อหมาหมูหมาหมูหมูหมาหมาชื่อจี เอา ไปเลยค่ะ
ดีเลยเนาะ ป๊าบ
ก็คือ ฟินมากแล้วบรรยากาศแบบนี้
ครัวคืนเค
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ รายการครัวคืนเคง แล้ววันนี้นะครับเป็น EP ที่ 2 แล้ว วันนี้เราจะมาวิ่งล่าวัตถุดิบกัน ขอเชิญแขกรับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำหนึ่งเยาวภานะคะ เป็นลูกคนเล็กบ้านกัน3คน พ่อชื่อตกแม่ชื่อเจี๊ยบคนข้างบ้านชื่อตามค่ะ หมูชื่อหมาหมูหมาหมูหมูหมาหมาชื่อจี เอา
ทำไมหนูเป็นน้ำหนึ่งอะครับเนี่ย
ก็น่าน่ะสิคะ
เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็รู้จักแขกรับเชิญกันแล้ว ไปฟังกติกากันเลย
ไปกันเลย
โดยทางเราจะมีเมนูมาให้เพียง 1 เมนูเท่านั้น นั่นก็คือกุ้งผัดผงกะหรี่ และเราจะมีวัตถุดิบหลักมาให้เพียงหนึ่งอย่างเท่านั้น นั่นก็คือกุ้ง แขกรับเชิญจะต้องไปตามหาวัตถุดิบอื่นๆ ในบริเวณสวน ส่วนเครื่องปรุงต่างๆ จะต้องวิ่งไปเอาที่ห้องครัว และมีเวลาในการทำเพียง 10 นาทีเท่านั้น แล้วเจอกัน
เอาละครับ ตอนนี้ เราก็ได้รู้กฎกติกากันแล้ว
โอ้โห แค่ฟังนี่ก็น่าสนุกแล้วล่ะค่ะ
คุณน้ำหนึ่งพร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
งั้นก็ ไปกันเลย
ไปค่ะเราไปหาวัตถุดิบกันนะคะตอนนี้ เอ๊ะ แกล้งกันหรือเปล่าเนี่ย เจอแล้วหนึ่งอย่าง ส่วนกว้างเหมือนกันนะคะเนี่ย อยู่ตรงไหน
อะไรแป๊บ โอ้โหคุณน้ำหนึ่งอยู่ตรงนี้
เจออีกหนึ่งค่ะ ไปกันต่อ ไม่คิดจะช่วยถือเลยเหรอคะ
มาผมถือกล้องให้ไปครับคุณน้ำหนึ่งดู
ไม่มีแน่ๆล่ะ
โอ้ย หอบแล้วนะเนี่ย อุ้ยนี่ไง
เรียบร้อย เจอวัตถุดิบ3อย่างแล้วนะคะ เราไปทำอาหารกันต่อดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบมาครบกันแล้ว ต่อไปนะครับ จะให้คุณน้ำหนึ่ง อธิบายว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคค่ะ วัตถุดิบที่เราไปหามาเมื่อกี้นะคะ เราได้มาเป็นหัวหอมใหญ่ค่ะ ผักชีค่ะ กระเทียมสับค่ะ แล้ววัตถุดิบหลักที่เราจะทำเมนูวันนี้นะคะ เป็นกุ้งค่ะ เพราะว่าเราจะทำ กุ้งผัดผงกะหรี่นั่นเองค่ะ
ว้าว
แล้วมีพริกชี้ฟ้าค่ะ ผงกะหรี่ค่ะ นมข้นจืดค่ะ พริกเผาค่ะ ไข่2 ฟอง น้ำตาลแล้วก็เครื่องปรุงรสค่ะ
งั้นหน้าที่ตรงนี้ผมขอยกให้คุณน้ำหนึ่งเลยนะกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปติดเตาถ่านให้คุณ
ได้ค่ะ
น้ำหนึ่งเอง
โอเคค่ะ งั้นเราก็เริ่มกันเลยค่ะ
ครับ
ไป โอเคค่ะ เรามาเริ่มทำอาหารกันเลยนะคะ ตอนนี้ สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ต้องขอโทษที่มีเสียงรบกวนด้วยนะคะ งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะตอกไข่ลงไปก่อน2 ฟองนะคะ Oh my god
ตอนนี้ เตาก็เริ่มติดแล้ว
นี่นะคะ ตอกไข่ลงไปปึ๊บ
เดี๋ยวคุณน้ำหนึ่งทำ เตรียมอาหารเสร็จ
เราก็จะใส่ผงกะหรี่นะคะ
เราก็จะ ไปใช้เตาถ่าน
สัก
ที่มีอายุมากกว่า100
2 ช้อนโต๊ะ แต่เป็นปลายช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อให้มีสี นิดนึง อีกนิดนะคะ โอเค แล้วเราก็จะใส่นมข้นจืดลงไปด้วยนะคะ เราจะใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นะคะ
โคตรร้อนแรงนะครับน้องๆ
โอเค ไฟแรงหรือยังคะน่ะ
ระเบิดระเบ้อครับ
ตอนนี้น้ำมันกำลังร้อนจี่แล้วนะคะ เราต้องรีบก่อน อุ้ยฝนฝนฝน
โอ้ ยโอ้ย
ใส่กระเทียมไปก่อนนะคะ
โอ้โห กลิ่น
ตอนนี้ฝนกำลังตกเลยล่ะค่ะ ตอนนี้กระเทียมเราเหลืองแล้วนะคะ เราจะใส่กุ้งลงไปค่ะ
นี่ครับ
โอ้ย อุ้ยสีเหลืองน่ากินมาก
หอมมาก
เลยค่ะ
นี่เลยเนาะ ป๊าบ
นั่นแหละ
อือหือ
เหมือนไข่เจียวกุ้งเหมือนกันนะเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ให้มันแห้งค่ะตอนนี้ น้ำค่อนข้าง ใกล้แหละใกล้แล้ว ให้มันแห้งนิดนึง
อ๋อมันก็คือการทำเหมือนไข่เจียวใช่ไหม
ใช่ ขอหอมหัวใหญ่ค่ะ ว้าว น่ากินมากเลยนะคะตอนนี้ ถ้าร้อนเราก็ยกกระทะนิดนึงนะคะ
ทำไมเหมือนกันนะครับเนี่ย
แล้วค่ะ
โคตรจะมา ตอนนี้เริ่มมา
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูกุ้งผัดผงกะหรี่
<laughs> สวยให้6สกปรกให้10เลยครับ
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมแน่นอนค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวพวกเราจะมาชิมให้ดูกันนะครับถ้าท้องเสียนี่ไม่ต้องสืบเลย
เชิญค่ะ
นะ คุณน้ำหนึ่งชิมด้วยสิครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ้าว
ทำให้คุณบุ๊กชิม
หู น้ำปลากี่ขวดอ่ะ
ไม่เยอะนะคะประมาณ 2-3 ขวด
หยอกๆนะครับจริงๆอร่อยมาก ไม่เคยกินอร่อยที่ไหนมาก่อน ไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อน ถูกแล้ว <laughs> เอาละครับ ต่อไปนะครับก็อยากจะถามคุณน้ำหนึ่งว่า ที่มาออกรายการกับเราวันนี้ รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกสนุกมากๆเลยค่ะที่ได้วิ่งหาวัตถุดิบในสวน แถมวัตถุดิบแต่ละอย่างเนี่ย ห่างไกลกันซะเหลือเกินเล่นเอาหอบเลยนะคะเนี่ย
เอาละครับตอนนี้ก็หมดเวลาของครัวครื้นเครงไปที่เรียบร้อย ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และ EP ต่อไปจะเป็นอย่างไรรับรองว่าสนุก บันเทิงได้รับความรู้แน่นอนครับผม แต่ตอนนี้พวกเราขอตัวไป
กินต่อก่อนนะคะ
ทานกันก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันเห็นหัว
อยู่กันที่ EP ที่2
5 4 3 2 1
หืมน่าสนุกจังเลยนะเนี่ย
ลืมขอโทษ ขอโทษค่ะ ต้องขออภัยต้องขออภัยต้องขออภัย ไม่คิดจะช่วยถือเลยเหรอคะ
มาผมถือกล้องให้
ครัวครื้นเครง